คัสค้อนครับผมเป็นคนน้องเพล่ผมจะมาแคสเกมโรบอกกันอีกแล้วนะครับผมกับแบบที่มีชื่อว่า Origin City di a ไซร u m อีกแล้วนะครับผมนะฮะ ก็ที่ผ่านมานะครับผมผมไม่ได้ลงคลิปมาทั้งหมด3ครั้งใช่ไหมเพราะว่าผมติดสอบนะฮะมันต้องแบบจริงจังนิดนึงนะผมเพราะว่ามันเป็นแบบสอบไฟนอลแล้วไงก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ก็3ครั้งที่หายไปก็ขออภัยด้วยละกันนะผมและที่ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวไม่ได้อะไรกันเลยนะครับผมนะเพราะว่ามันไม่ว่าจริงๆนะผมนะขออภัยด้วยละกันนะผมนะก็เรามาต่อกันคืนที่5พาร์ทสกันนะผมนะผมจะไม่ใส่นาฬิกาแล้วผมนะเพราะว่าคือมันแบบเจ็บใจนิดนึงับผมว่าแบบโอ้โหผ่านมา3ามนาทีสี่นาทีแล้วแบบตาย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 อย่างเงี้ย นะก็โอเคครับ okay, ผมนะเรามาต่อคือที่5กันต่อครับผมนะไปกันเลยเริ่มครับผมไป Welcome to your fifth and final night here at the asylum for this week. I h o p e y o u come back next week because we're going to be having a lot of fun, a lot of fun. Anyways, all the patients know that you here. you <We> did not get any new patients. Let so s Fortunate for you, but everybody else here knows that you're here, and they're gonna they're gonna say hi to you a couple of times. Uh, safety always comes first, so remember close those doors. Just don't run out of power though, because that will be bad. Other than that though, tonight's gonna be the same thing as last night. It's just gonna maybe be a pace a little faster because now that they know exactly where you are, they're gonna move a lot quicker. ไปแล้ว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 มันไม่ไปมันไม่ไปมันไม่ไปทุกคนฮโกรธโอ้ยมันไม่ไปทุกคนโอ้ยเฮ้ยทำไมมันไม่ไปวะ Welcome to your fifth and final night here at the asylum for this week Hopefully, you come back next week because we're going to be having a lot of fun <coughs> here. We did not get any new patients, so that's fortunate for you. But everybody else here knows that you're here. And <coughs> you're gonna, they're going to say hi to you a couple of times. Uh, safety always comes first. So remember, close those doors. Just don't run out of power though, because that will be bad. Other than that though.

โอ้ยตกใจมาแล้วท่อเหมือนกันท่อก็มาอืม,มาเฮ้ยไปกี่เหตุหอะไรไปแวะป่าวไปแก่ทุกคน Chắc ế Này á Ôi nè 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 Bày Ui tụt kìa Bày เหมือนมันยังไม่วิ่งมาใช่ไหมเดี๋ยวดูกล้องหกก่อนสว่านเจาะแล้วทุกคนทุกหนึงนะ เว้ยวัสดีไปไหนวะอย่ามาข้างบนขอร้องได้ไหมเอาแตกไปแล้วหไหนใครซ่อมทอ่อแป๊บนึงนะใครซ่อมท่อวะเฮ้ยอย่าบอกมาข้างบนอะไม่เอาดิมีเสียงท่อใช่ไหมเสียงทอ่องอยู่แล้วมันอยู่ไหนอะซ่อมท่ออยู่นี่ โอ้ยไปดูช่างซ่อมท่อดูแต่ช่างซ่อมท่อไงโอ้ยตายแล้วฮะเดี๋ยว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 ยังไม่ทันทำอะไรเลยแปบ๊บหนึ่งเพิ่งโทรแต่เย็นคุณผอมอะไรเียคุณออะไ fortunate for you but everybody else here knows that you're here and they're gonna, they're gonna say hi to you a couple times now uh, safety always comes first and remember close those doors Tom don't Tom run Tom out of the Tom power top. though because that will be bad other than that though tonight's gonna be the same thing as last time except it's gonna be a little worse it's just gonna maybe be a paced a little faster because now that they know exactly where you are

กับลืมกับลืมต้องประตูเลยดีมาทำไมไม่อยากลองเพลงเท่าไหร่โอ้โหสุดยอดเลยท่านผู้ชมยังไม่ทันทำอะไรเลยเนะี่ย ยี่หน้าท่อเหมือนเดิมรับผมสว่านท่อแล้วเนะี่ยแปบ๊บนึง โอ้แต่เล้ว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 ตาแดงกำบ่ะเอยเออกไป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 หายไปแล้วซ่อมท่ออีกแล้วกล้องสิบเนาะ โอ้โหข้างนั้นข้างซ้ายยังไม่ได้เปิดเลยนั่นน่ะสุดยอดจริงๆเชียวโอเคข้างซ้ายยังไม่ได้เปิดเลยอะทุกคนขอรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายได้ไหม เอาอยู่ดีก็มึดดีก็เงียบเจ้าตกใจหมดเลยไม่ได้ซื้อมั้งไม่มีไม่มีตังค์ไม่ใช่ไม่มีได้ซื้อเฮ้ยลืมดูท่อเลยทุกคนโอ๊ย,อย,อยกำลังซานวันไหว ก็หมดแล้วเรียบร้อยโอ้โหแล้วตัววิ่งมาพอดีโหสุดยอดเลยทุกคนเจริญพรญาติโยมที่มากดแชร์โอ้ทุกคนมาแล้วอ่ะนี่เนี่ยเผชิญหน้าได้มามาดิมามา c มอนเบ b เบมาที่มาโอ้ยมาขอบคุณครับผมขอรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะถ้าไม่ผ่านก็ไม่ผ่านนะ Till my shadow turns to sun rays And I...